โอ้โหเกมนี้ผมบอกเลยยังตึง สวัสดีครับผมเป็นคนป่านะครับนี่เราไม่ทำคลิปกิ้งกบมานานนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาวอร์มกิ้งกบกันสักเกมแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวพันหน้าเนี่ยกิ้งกบมันจะค่อนข้างเก่งเลยนะครับและในเกมนี้เนี่ยอีกฝั่งเนี่ยมีลิงนะครับและลิงเนี่ยอย่างพิ้วเลยนะโอ้โหโคตรเก่งเลยอ่าเดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กันบอกเลยว่าในเกมนี้อาจจะทำให้เปลี่ยนใจมาเป็นเมกิ้งกบก็ได้นะครับไปะเดี๋ยวเริ่มไปเลยเริ่มนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับเริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับจากนั้นก็ทักแชทเพจ ยี่สิบสี่ by M พิมพ์คำว่า rov นะครับจากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับหลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันทีซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี rov คุ้มๆพร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆแนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov ราคาถูกราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
โอเคครับมาเกมเริ่มแล้วครับก็ซื้อของซับแล้วก็เข้าสู่เลนกลางได้เลยนะครับ และก็ในส่วนของรูนก็ตามหน้าจอนี้เลยนะครับ ในส่วนของพลังแฝงก็ตามหน้าจอนี้เลยนะ เอาจริงแต่ก่อนเนี่ยกิ้งกบเป็นฮีโร่หลักของช่องเราเลยนะครับแต่ว่าหลังๆนี่เปลี่ยนไปเล่นแทนแทนนะเพราะว่ากิ้งกบคนไม่ค่อยเล่นกันนะครับ และก็ถ้าหากเราจะเล่นกิ้งกบเนี่ยอย่างแรกที่สุดคือมาเวท buff ชาวบ้านเขานะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่เวท buff เก่งมากๆนะ ถ้าเล่นแล้วไม่เวทเดี๋ยวบอกเลยว่าเสียดายจะจัด อ๋อแล้วนี่มาหลอดเป็นงานนะครับเนี่ย โหใช้เวลาแป๊บเดียวครับ buff แดงเกือบแตกแล้วคิกซี่ตรงนี้เฮ้ย รวบเลยครับนี้ โอ้มาหลอดฟิกตามโอ้โหอย่างงี้คิกซี่เรียบร้อย <laughs> เสียเกิน โอ้ลิงมาครับ เอาไงดี มีบวกครับเอาผมขึ้นไปเติมแล้วกันไม่เอาคลิปกลางแล้ว โอ้โหฟิกพอดีกัน เดี๋ยวน้ำมาหลอดเอาคาป้อมไปแล้วโอ้โห นี่ก็ดูไป ไปครับเอาเวลทางเลนนี้ก่อน โอ้ลิงโดนรวบครับ โอ้โหลิงจะสวนโอ้โหอย่างนี้เรียบร้อย
Enemy has been defeated.
แล้วเจอฟาเรนตรงนี้ครับเอาจริงนี่กิ้งกบมันไม่กลัวฟาเรนนะเป็นฮีโร่ที่ไม่ค่อยกลัวฟาเรนเท่าไหร่นะครับ อ้าวหลบดอกได้อย่างนี้ โอ้โหฟาเรนยังเขียวไม่ได้ครับ เอาตรงนี้เดี๋ยวผม buff ก่อนเดี๋ยวกลับมาไม่ทันมังกรนะครับ เอาละครับแล้วทีนี้แพนด้ากับซาต้าขึ้นไปทางเลนบอลครับ
I miss those days when I didn't have to do a
โอ้แล้วซาต้าบินเปิด ครับ โอ้แล้วฟอร์เรนครับ รอดทุก skill เฉยแต่ว่าโดนลุมครับเรียบร้อย
Enemy has been defeated.
เดี๋ยวต้นเกมเราใช้เป็นรองเท้าวิ่งไวก่อนนะ ครับ
I will deliver what I promised.
ไปครับเดี๋ยวไปต่อทางเลนล่างกัน เอาคลิปเลนล่างก่อนนะครับ ตรงนี้มีคนดักอยู่นะ
An ally has been defeated.
แล้วแพนด้านี่จะไปเวทบับแดงเขานะครับแกว่าเจอลิงดักนะเรียบร้อยเลย
Along.
แล้วก็ทางเออร์โซครับเอาทำก่อนไปได้ ตอนแรกเหมือนจะเปิดเกมดีเนี่ย <laughs> สดๆไว้ก่อนนะครับ
Eat, sleep.
สำหรับช็อคครับอุ้ยลิงโอ้ยังหลบไปได้ โอ้โหแล้วเลนล่างครับสี่ตัวเลยแต่ว่าฮายาครับแทนแรกกับโตโร่ไม่ได้
Defeated.
เอาเรื่องนี้เนี่ย และนี่เห็นเขาทุกตัวเลยนะครับน่าจะเอาทางด้านหน่อยนะ แล้วฝั่งอยู่ตรงกลางครับ ฝากครับซาต้าไปแล้ววิ่งเข้าไปรถก่อนเลย โอ้ซาต้าครับเรียบร้อยโอ้โห สะบัดแรงจัด ท่าหนึ่งของกบเนี่ยจะเป็นการลดเกาะทั้งเกาะเวทและก็เกาะกายภาพของตัวที่เราวิ่งผ่านนะครับ เอาง่ายๆคือถ้าหากตัวไหนก็ตามเนี่ยต่อให้เป็นแท้งนะเจอกิ้งก่าวิ่งผ่านเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี่จากแข็งๆนี่กลายเป็นตัวอ่อนเลย <laughs> เจอเอลสูกับตัวโล่งนี่ครับ และตอนนี้ครับปากเมมาละปะกดติดนะครับ เอลสูแล้วอยู่ข้างล่างนะ เอาเอลสูหายเอาเอลสูอยู่ตรงนู้น <laughs> เอาตัวโล่งก็ได้ครับ ตาตาบินตรงนี้ครับ โอ้โหแล้วก็เรียบร้อยครับ เอาแล้วทีมเขาเนี่ยโดนอันติสตาร์ไม่เต็มเหมือนน่ะ รอดเฉยเลยครับ ตรงนี้เหมือนเล่นต่อได้นะครับ คิกซีจะวิ่งหนีนะโอ้มยกด้วยตรงนี้กดล้างครับเรียบร้อย
An enemy has been defeated.
แต่ครับฟาร์มต่อเลยครับเวทบูเลย ตะกี้ลิงนี่ไปปิดทางมาหลอดได้นะ ตรงนี้เราหมด skill แล้วนะเราก็มายืนโซนแทน นะครับ
The meaning of life? Breathe, eat, and
โอ้โตโร่ครับมากัน ลิงตรงกลางนะ แล้วซาต้าบินตรงนี้ครับโอ้วิ่งตามครับเรียบร้อย แหมซาต้านี่บินดีจัดเลยนะ ตอนนี้เกมเริ่มไหลแล้วนะครับ สกอร์เป็นแปดต่อสามนะ เวลาที่ฟอร์เรนเขากด ulti มาเนี่ย เราใช้กิ้งกบกด ulti สวนได้เลยนะครับ ฟอร์เรนนี่เขาจะหาเป้าลำไม่ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นการหยิบมาแก้ฟอร์เรนเลยนะ อ้าวแล้วโตโร่เลือดเหลือน้อยครับแต่ไม่ยอมกลับบ้าน ulti วิ่งตามตรงนี้ครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้โหแรงจัด โอ้และเอลโซครับ โอ้โหนี่เขาไปปิดคิวฮายาได้นะ คิกซี่ไล่ตามมาครับ กด skill หนึ่งวิ่งหนี โอเคครับรอดมาได้ครับ และตอนนี้ซาต้ารออยู่นะ แต่ว่าด้านขวาน่ากลัวเหลือเกินครับ นี่ผมกลัวคิกซี่เขาซ่อนอยู่เนี่ย ไม่กล้าออกไปเคลียร์เท่าไหร่ อ๋อคิกซี่ไปกลางนะครับเคลียร์เลย
Eat, sleep, repeat.
อ่ะตอนนี้ฮายาเกิดแล้วนะครับ แล้วก็ warp เลยนะ เล่นกบเนี่ย ถ้าอยากจะเพิ่ม damage นะครับ up หนึ่งแต่ว่าถ้าหากเกมไหนต้องการแทงหนาๆนะครับ ก็ up สองนำนะครับ แล้วแต่รูปเกมไปนะ แล้วเลนล่างครับ รูปเกมแบบนี้ โอ้โหสามคนฮายาโดนลุมครับ กด ulti มาตรงนี้ โอ้ยังรอดมาได้ครับ แล้วตรงนี้โฟกัสตรงกลางไว้นะครับซาต้านี่จะลงมาไหม ซาต้าลงมานะครับมาตรงนี้เปิดไฟเลย
Been destroyed.
โอ้โหได้อย่างอึดสวนมาตรงนี้ครับฮายาเรามาโอ้โหแต่ว่าโดนล้างครับ ไปครับตอนนี้หมด skill แล้วครับมารอช็อกไปครับ
Your team has destroyed a
โอ้และ trade แรกของคิกซี่ครับ
been defeated. An
ซาต้านี่ไอ้ผมไม่ดูเลยว่าซาต้านี่เครื่องตัวรั่วนะ และโดนเอลสูไล่มาครับกด skill สองร่วมวันนี้ครับเรียบร้อยครับโอ้โหแล้วโตโร่
Enemy.
โอ้โหเรียบร้อย โอ้ช็อตนี้นี่ซาต้าเกือบตายนะแต่ว่าโดนสวนนะครับเรียบร้อยเลย และนี่กิ้งกบนี่อึดมากเลยนะครับตะกี้นี่เจอลุมสามตัวนี่ไม่แตกด้วยนะ การเงินเขาก็ไม่น้อยนะครับเอลสูนี่รวยอยู่นะ นันลิงครับไปอยู่แถวฟ้าครับ มาครับเปิด map ไล่เลยโอ้โหมีขโมยปั๊มด้วย รวบมาเนี่ยโอ้โหบอลปลาจังแรง โอ้แล้วออกขวาเขาเรื่องจัด แล้วสตาร์เนี่ยอันตรายนะเนี่ยเดี๋ยววิ่งขึ้นไปเช็คนิดนึงครับ อ้าวแล้วเจอลิงตรงนี้ โอ้โหแล้วลิงยังรอด น่าจะเสีย flick นะตะกี้ลิงน่าจะเสีย flick เลยนะครับ
I learned that from Impact.
โตโร่นี่ก็เริ่มรับ damage ไม่ไหวแล้วนะครับ มาหลอดนี่ปาดแรงจัด เอาแล้วเจอฟอร์ตรงนี้ครับแถมมีแถมเอาสูด้วยโอ้โห อาจารย์เราต่อครับตรงนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ
Has been defeated.
มาหลอดนี่ปาดรัวๆเลย ตรงนี้เดี๋ยวขึ้นไปตรงกลางก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์แถบนะ โอ้มาลอยครับไล่ฟาดยับเลย โอเคครับได้ทำตรงกลางเลยครับ
Destroyed a tower.
Get along.
ตอนนี้ ulti มาแล้วนะอ่ะอธิบาย ulti ของกิ้งกบนิดนึงนะครับ ulti ของกิ้งกบเนี่ยมันจะเปิดตำแหน่งนะครับคนที่อยู่ใกล้กิ้งกบที่สุดนะ คือเราจะเห็นแค่ตัวเดียวนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีคนอยู่ใกล้ๆเขาอีกก็ได้นะ อันนี้ก็ต้องระวังเอาไว้นะครับ
Your team has destroyed a tower.
และก็ในช่วงที่กด ulti เนี่ยเพื่อนของเราก็จะวิ่งไวขึ้นนะครับแล้วก็ไม่สามารถโดนล็อกเป้าได้นะครับไม่โดนล็อกเป้าก็อาจจะเช่นเออไม่โดน skill สองวีล่าหรือไม่ก็ไม่โดนตีธรรมดาประมาณนี้นะ อีกสิบวิครับตรงนี้มี ulti ครับ
What I promised.
โอ้ทางหนึ่งครับลัดทางดาวไปได้ครับเอาเรื่องจัด
Onslaught.
แต่ก็ตายตามดาวไปครับแล้วก็ตรงนี้ไม่มี skill เลย โอ้ ulti มาแล้วครับแต่ว่าไม่ทัน
Has been defeated.
โอ้
Bloodbath.
มาหลอดนี่เจอคิซี่ยกก่อนนะครับแล้วตรงนี้ทีมเราไล่ตามต่อครับเรียบร้อยครับทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้ทีมเขาตายไปสามครับแล้วก็เลือดทีมเรานี่ยังเหลือกันเยอะอยู่เลยนะ อ่ะก็เดี๋ยว warp เลยแล้วนะครับตอนนี้ใครอยากเอามังกรเอาเลยครับทีมเขาเหลือแค่สองคนละ
Can't we all just get along?
ไปครับตอนนี้ก็ได้ทำมังกรเลยครับเดี๋ยวเข้าสู่เลนกลางก่อนเช็คคลิปก่อนนะครับโอ้เอลสูงนี่ครับ โหโดนเลย แต่ก็ไม่เจ็บเท่าไหร่นะ โอ้มาละปะอุ้ยโอ้โหนี่กันแรงเกิน
An ally
โอ้แล้วช็อกต่อเลยครับแต่ว่าไม่โดนครับทีนี้โตโร่ดันมาลึกไปหน่อยครับ โตสู่ด้านขวาครับ โอ้แล้วหายตัวรวบมาตรงนี้ครับโอ้โหคันนี้นะครับเรียบร้อยผมเนี่ยเรียบร้อย
You have been defeated.
แล้วนี่ซาต้าเครื่องตกตัวหน้าลิงครับแต่ว่ารอดเฉย แล้วตอนนี้เราเสียป้อมกลางนะครับ
Destroyed.
โอ้ซาต้าบินมานี่ครับคิกซี่ยกโอ้โหยังบินขึ้นครับแต่ว่าลงพื้นโอ้โหขาขาด
Shut down.
What you gotta do,
มาครับเกิดแล้วครับ
hungry.
เดี๋ยวเคลียร์แท็บก่อนแล้วก็ตอนนี้เราก็ได้สร้อยเขียวขึ้นมาแล้วนะครับเท่ากับว่าตอนนี้ไอเทมของเราเนี่ยก็จะมีไกอาแล้วก็สร้อยเขียวนะครับ แล้วก็ที่ต่อไปเราขึ้นก่อนสะท้อนขึ้นมานะครับเรียกได้ว่าออกมาหนาๆลิงจะได้ตีเราไม่ค่อยเข้านะครับ
Eat, sleep.
และกิ้งกบนี่ก็ต้องเน้นก่อนหนาๆเลยนะครับเชียวร้อยก็ได้นะแต่ว่าเชียวร้อยนี่น่าจะรับ damage ลิงไม่ไหวนะเอาก่อนสะท้อนแทนนะครับ หนากว่า โอ้ตัวตรงกลางครับ โอ้แล้วลิงไปทุบแผ่นหน้าครับอย่างนี้วิ่งไปรวบครับแล้วเราช็อกต่อครับแต่ว่าตรงนี้รวบไม่โดนครับโอ้โหเรียบร้อย โอ้โห
Been destroyed.
อ่ะเดี๋ยวตั้งลำกันใหม่ครับ
Defeated.
อ้าวแล้วลิงไม่กลับครับ ปากครับย่องไปเชื่อครับตรงนี้ โอ้แล้วลิงวัดโคบครับแล้วรวบมานี่เอ้าแล้วโดนใครไม่รู้ครับโดนไปสองคนเอ้าเอลซู
Double kill.
โอ้ที่รวบนี่โดนทั้งลิงทั้งเอลซูเลยครับ
An ally
ตอนนี้เกมเริ่มไหลแล้วครับตัว damage เขาตายไปสองนะ โตโร่นี่ยังอึดเลยนะครับ
Enemy has been defeated.
โอ้แล้วเมจกับฟอร์เรนครับเลือดน้อยทั้งคู่ครับ ulti ยังมีครับแล้วเจอฟอร์เรนอยู่คนเดียวครับ แล้วกด skill สองเข้าไปครับตามด้วย flicker ครับเรียบร้อยครับ
Defeated an enemy.
ช็อตนี้ฟอร์เรนมีกำหมัดอะ และก็จากไฟเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เราเจอคิกซี่ยกนานๆนะครับแล้วก็ออกเท้ากับซีซีขึ้นมานะครับก็ไอเทมเราในตอนนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ และก็ในช่วง late game กว่านี้เนี่ยเราก็จะขายรองเท้าแดงทิ้งนะครับตอนนี้ก็ใช้เป็นรองเท้าสองคู่ไปก่อนนะ ไปครับเดี๋ยวเอาป้อมไปครับ โอ้ดีแทงคิกซี่ได้สบายนะเนี่ย
Your team has
ไปครับมือนี้เดี๋ยวถอยเลย
tower.
เฮ้ยแล้วลิงโอ้
Learned that from Ibna.
โอ้โหดเกิน
Ally
โอ้เรียบร้อยเลย
defeated.
ตอนแรกผมกะจะเก็บ ulti เอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวผมกะจะเอา dark ต่อไม่อยากใช้ ulti ตัวนี้แกว่าลิงนี่โดนมาทบเฉย โอ้โหยังเทือน แล้วทีมเขาป้วนเปี้ยนแถวดานะครับ โอ้แล้วลิงมาทุบแพนด้าครับโอ้โหเรียบร้อยเลย ซาต้าก็บินหาครับแล้วหาไม่เจอครับ เอาแล้วลิงอยู่พุ่มนี้โอ้โหเรียบร้อย
Kill.
โอ้โหตึงเปรี้ย โอเคครับเกิดแล้วครับตรงนี้ก็เสียทางดาวซะเยอะไปนะ โอ้แล้วลิงครับเลือดน้อย
Can't we all just get along?
เคลียร์ กลางก่อนครับเคลียร์กลางก่อนครับกลางก่อนครับ
Retreat tower has been destroyed.
ตีเองก็ได้เอา ฟอเรนอยู่ในล่างนะ ตรงนี้ต้องระวังนะครับเรายังไม่เห็นลิงนะ มาหลอดป่าไม่โดนครับแล้วโตโร่ครับโอ้โหบังคับตรงนี้แนวหลังโล่งครับเรียบร้อยครับแต่ว่าเสียดายครับปิดทางเอลสูไม่ได้ครับ
Defeated.
ก็เทรดแรกกับคิกซี่ไปนะตรงนี้ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ
Careful.
คลิปกลางเข้าครับ ลิงอยู่ด้านขวามือนะ
I miss those days when I didn't have to do a thing.
แล้วเอลสูเลือดน้อยนะ flicker เรามีนะครับ มาครับปัจจุบันนี้ครับลองคนไปครับแล้วฟิกรั่วมานี่ครับแต่ว่าไม่ถึงครับแล้วช็อกต่อครับโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้ยังเคลื่อน
Defeated.
เอาแล้วซาต้าครับเครื่องตก โอ้โหฟอร์เรนลำยับ
Ally has
โอ้ฝาที่เหลือด้วยครับโอ้โหแล้วยังรอดครับ
has been defeated.
รอดเฉย ตะกี้นี่โดนแทงพันสอง แต่ยังรอดนะ เอาแล้วนี่ปล่อยกลางง่ายเกินครับโอ้โห
Destroyed.
กำมันเลย เอลสูนี่เสียงเตียวนะ ตอนนี้ก็ขายทิ้งครับเดี๋ยวเราจะขึ้นของป้องกันกายภาพมาชิ้นหนึ่งก็จะเป็นเชลล้อนะครับ
And sleep.
เอาให้อึดกว่านี้ครับ เอลสูตอนนี้มีดูดเลือดใหญ่นะ
An enemy
โอ้แล้วแพนด้าครับไปทางเอลสูไปได้ครับอืมเอาเรื่องนี้เนี่ย
been defeated.
แล้วเปิดเจอลินตรงนี้ครับเท่ากับว่าตอนนี้เราเห็นเขาทุกตัวนะอีกตัวนึงอยู่ที่ฐานนะครับ ตรงนี้ได้เลยครับ มาหลอดวิ่งมาจากด้านขวานะครับแล้วช็อกมาเลยครับโอ้แล้วช็อกโดนครับ โอ้แล้วลิงครับโอ้โหไปกัดฟันครับฟาดกับไฮยาเตะครับโอ้โห ไอตอนแรกนี่ผมคิดว่ามาหลอดช็อกไปโดนพุ่มนู้นนะครับ การว่านี่เขาอยู่พุ่มข้างหน้าเราเนี่ยแหละ เอาตรงนี้พอก่อนครับถอยกันครับ position ไม่ดีเท่าไหร่ ตอนนี้แต่ละทีมครับตายไปกันทีละสองนะ นะตรงนี้ dark เกิดแล้วนะครับ โอ้แล้วเจอฟอร์เรนตรงนี้ครับโหอย่างนี้วงแตก มาหลอดนี่ตัดสินใจไปจัดเลยนะครับตัดสินใจช่องมานะ เดี๋ยวนี้เรากลับไปรีเลือดรีมาไนท์พร้อมนะครับ เวลานั้นยังพอมีอยู่ สี่วิครับพยาติจะเกิดครับ ลิงก็จะเกิดเหมือนกัน มาครับเข้าไปเติมไฟครับตรงนี้เล่นได้ครับไปอยู่ตรงกลางครับ โอ้แล้วพันหน้าครับชะงักนิดหนึ่งครับหูไม่ทัน โอ้โหตรงนี้ขาดนิดเดียวครับโอ้โหไม่ถึงคิกซี่ครับเรียบร้อยผม
Defeated. An enemy has been
โอ้แต่ว่าฮายาเตะแก้ให้ได้ครับตรงนี้ โอ้เกมนี้นี่บวกกันมาจัดเลย มาครับตอนนี้เราก็ตายอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาเป็นโค้ชกัน ตอนนี้การเงินก็สูสีกันนะ แล้วซาต้าครับบินเช่ครับ โอ้แล้วดอกครับเห็นดอกฟอร์แรงครับ อันนี้คิมบอกเพื่อนเลยครับมีคนตีอยู่ครับ ไปมาลอดไป โอ้นิดเดียว ช็อกมาตรงนี้ครับหัวละฝ้ายครับเรียบร้อยครับหัวแตกเลยแต่ก็แล่นไปครับตรงนี้โหนี่เสียดายถ้าได้ดาด้วยนี่อันนี้ลอยนะแล้วก็ทางเลนล่างครับทางเฮเตะปิดทางลิงไม่ได้ครับตอนนี้นี่ทีมเขาตายไปสองคนนะครับทีมเราเสียมาหลอดไปนะ ตรงนี้ต้องกดดันให้เขาปล่อยดาร์มานะครับ พยายามดันกายนะ อย่าไปทำ wave แข่งนะถ้าทำ wave แข่งปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่าทีมเขาเนี่ย จะเกิดขึ้นมาห้าคนนะครับแล้วก็ปล่อยดานะตรงนี้ต้องกดดันนะครับ เจอคิกซี่ตรงนี้ครับกดตีแล้ววิ่งไล่ครับซาต้าบินครับ โอ้แต่เอาไม่แตกครับโตโร่นี้ นี่ถ้าโตโร่โดดใส่ซาต้านี่โตโร่แตกแทนนะ เอาแล้วโหแล้วซาต้ามาว่าเลยตรงนี้โอ้โหเจอส่งซูมครับเรียบร้อยเลย แล้วถ้ากับว่าตรงนี้เรากดดันให้เขาปล่อย dark ไม่ได้นะครับ dark ตอนนี้อยู่ที่เอลซูนะ ตอนนี้ทีมเราสี่คนครับและทางเอลซูครับน่าจะหมดเวลาครับการว่า dark ถูกปล่อยทางเลนบนครับอันนี้ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะ ถ้าเอลสูกลับเวลาแล้วปล่อยตรงกลางนี่บอกเลยว่างานงอกเลย ป้อมไม่มีด้วย แล้วลิงครับไปทุบทางมาลอยครับแต่ว่าติดเคียวครับ โอ้โหแล้วลิงนี่ออกจากไฟด้วยนะ อันนี้นี่ลิงไม่ธรรมดาแล้วนะครับคิ้วจัดเลย และนี่วางแถบซับผมไม่กล้าเข้าไปเคลียร์เลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมเปิดตาขึ้นมาครับ โชคดีที่ตานี้รวยครับ บอกเลยว่าสับของซับรัวๆ
Those days when I didn't have to do a
และแพนด้าครับขึ้นสูงมากเลย โอ้โหโดนปิดหรือเปล่าเนี่ย โอ้แล้วโตโร่ครับมาขวางไว้ครับ แล้วแพนด้านี่โดนลุมสองหนึ่งครับแต่ยังมีก่อเกิดครับ โอ้แต่เข้าไปช่วยไม่ได้ครับ
An
ขอส่วนนิดนึงก็ยังดีครับโตโร่โดดมาตรงนี้ โอ้โหยกกันรัวๆครับ <laughs> แต่ว่ายังรอดมาได้ครับที่อื่นมากเลยเนี่ย แล้วเลล่ามีวัวครับโอ้โหแล้วตรงนี้ครับพยายามไปคิวไม่ได้ครับ
Get along.
เฮ้ยแล้วลิงอ้อมครับลิงอ้อมไปแล้ว เปิดนับไล่ครับ โอ้แล้วลิงโดดสวนโอ้โหเถินเกินออกได้ด้วย แบบนี้ต้องแก้ปัญหาลิงด้วย ความรวย <laughs> ขายของซับทิ้งครับแล้วก็ซื้อซับล้างขึ้นมา ลิงก็ปุ่นเกี้ยนหน้าบ้านผมแล้วเนี่ย เนื่องจากใช้เงินไปเยอะครับเดี๋ยวหาตังค์คืนกัน รอเคเวฟเลล่านิดนึงครับ
Breathe, eat, and sleep.
นะครับขายกันอีกรอบครับ นี่ก็รวยเกิน <laughs> มา ห้าวิครับบีซับล่างครับ ลิงอยู่ในล่างนะ เอาจริงขายล้างมาซื้อเปิดตานี่มันใช้เงินเกินไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าใช้เงินเยอะมากเลย <laughs> มาครับเดี๋ยวรอมาหลอดแป๊บนึง แล้วล่วงมานี่โอ้รวบสาม กดเปิดมาครับแล้วซื้อซับล้างขึ้นมา โอ้ตรงนี้ช่องสวยครับแต่ว่าโดนโตโร่ล้าง
An ally has been
แต่ลิงครับไปทางสตาร์ไปได้ครับโอ้แล้วลิงมาไงเนี่ยโหนี่ฟิกเกอร์มาเอาฮายาเลยเนี่ย
Enemy
โหแล้วนี่เอาจัดเลย อันนี้ห้ามปล่อยให้รอดนะหมอเราปลายครับโอ้ปลายไม่โดนครับไล่คอเลยโอ้โหนี่มีกว่าจะตาย โอ้ฟอร์เรนนี่จะลามครับเจ้ามาหลอดปาสวนครับเรียบร้อยเลย เฮ้ยมาหลอดจะตามโตโร่เหรอ เอาตามก็ตามครับลองดู โอ้แล้วคิกซี่มาครับ โอ้ช็อกสวนครับแต่ว่าไม่รอด
Been defeated.
ฝากครับพอก่อนครับ กลายเป็นว่าตายสามสาม อันนี้ถ้าไม่หิวตัวโลกนี้น่าจะเอาทางดาร์กแล้วนะ น่าเสียดายนะครับ ตอนนี้มาลอดกำลังขึ้นกันเว่ขึ้นมานะครับขายรองเท้าลูกเราทิ้งแล้วก็ขึ้นกันเว่ขึ้นมานะ เอาแล้วเปลี่ยนอีกแล้ว <laughs> สรุปจะซื้ออะไรครับเนี่ย น่าจะเป็นดาบม่วงนะผมเดาไม่ผิดนะเพราะว่าเขามีปัญหากับ อ่าคิกซี่นิดนึงนะครับ Late game ถ้าหากขายของซับทิ้งเนี่ยแล้วซื้อใหม่จะไม่ติด cooldown นะแต่ว่าถ้ากดเปลี่ยนนี้จะติด cooldown นะครับเพราะงั้น late game ก็สามารถซื้อๆขายได้เลยนะ
An enemy has been defeated.
โอ้แพนด้าครับปิดคิกซี่ได้ครับเรื่องจะจับ อ้าวแล้วลิงแหลมมาตรงนี้หลุด position มา หายานี่ทันเปล่าไม่รู้นะเปิดไฟก่อนเลยแล้ว มาเพื่อนเอาได้นี่คือชนะนะโหแล้วลิงเข้ายังมี flicker ครับวันนี้ flicker ตามเลย เคียวลิงแตกแล้วนะครับขาดอีกนิดเดียวครับ ดาวตะโลโดนมาขวางไว้ครับมาหลอดโดนเข้าไม่ได้ครับแต่ว่าไม่โดนครับโอ้โหลิงรอดเฉย แล้วคนสวยครับกลับเป็นโอโซครับ โอ้โหเรียบร้อย ตายไปสองครับสับของซับอีกรอบครับรอบนี้เป็นเปิดตาซับสีแดงครับ โอ้แล้วฟอร์เรนตรงนี้ครับฟอร์เรนเข้ามาลามครับแต่ก็ไม่รอดครับ เปิด map ดักไว้ครับลิงไม่กล้าเข้าครับ
Has been defeated.
โอ้โหแล้วอย่างนัวมาลอดนี่ยังอึดโอ้โหเรียบร้อย
Defeated. You have
<laughs> ดูเดือดเกิน
double kill.
มาครับสับของซับอีกรอบครับ กดล้างมาครับเพื่อคิวเพื่อนครับแล้วซื้อซับเหลืองมาครับเอามาล้างอีกรอบ ใช้เงินสิ้นเปลืองมาก <laughs> เอาโอเคครับจบเกมครับ เกมนี้นี่ถือว่าเล่นดีกับทุกคนเลยนะครับแต่ลิงตรงข้ามนี่คิวเกิน อ่ะเดี๋ยวมาดูไอเทมไทยคลิปกันนะครับ ในเกมนี้น่าจะได้เห็นความสำคัญของการสับของซับแล้วนะเรียกได้ว่าสับกันรัวๆเลยนะครับ หลักการสับของซับเนี่ยก็จะตั้งวางแบบเหมือนเอ่อพวกก่อเกิดสับเคียวก็ได้นะแต่ว่าเราจะเปลี่ยนมาเป็นการใช้ของซับแทนนะครับแล้วก็ของซับแต่ละอันถ้าซื้อแล้วขายใหม่จะไม่ติด cooldown นะ แต่ว่ามันจะมี cooldown ดั้งเดิมของมันอยู่นะครับเพราะงั้นเนี่ยก็ต้องมีการเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนสีเปลี่ยนเอ่อชิ้นไปนะครับแล้วก็ในส่วนของไอเทมนะครับไอเทมก็จะขึ้นเป็น รองเท้าแดงก่อนนะครับมาเล่นในช่วงต้นเกมนะแล้วก็จากนั้นปุ๊บก็จะขึ้นเป็นไกอาขึ้นมานะครับเพื่อเสริมพลังเคลื่อนที่แล้วก็ regen เลือดนะครับกันเวทด้วยแล้วก็ไฟเขียวนะครับทำให้กิ้งกบเนี่ยวิ่งได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ จากนั้นก็จะเป็นเกราะสะท้อนหรือว่า Shield Block ก็ได้นะครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็เหมือนกันนะครับจะเกราะสะท้อนหรือ Shield Block ก็ได้แล้วแต่ว่าเราเจอ damage หนักแค่ไหนนะถ้าอย่างเช่นเราเจอด้วง เออเจอลิงนะครับเราก็ขึ้นเกราะสะท้อนก่อนแต่ว่าถ้าหากเจอตัวอื่นก็อาจจะขึ้นเป็น Shield Block ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย เอ่อไอเทมที่เหลือนะครับแล้วก็ส่วนรองเท้า late game มาก็ขายรองเท้าวิ่งทิ้งนะครับแล้วก็ ซื้อเป็นกันซีทีแทนประมาณนั้นนะครับ และในเกมนี้นี่มาหลอดออกสองดาบแดงด้วยนะครับโอ้โหนี่เล่นเอาฟันยับเลย <laughs> นะครับเถื่อนเกิน อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เตือนใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!